สปิ๋วไม้ตายตะขอเดียวนะครับ ถอน อะไร โอ้โห โอ้ ตอด เดี๋ยวก่อนยังไม่วัด โอ้ โดน โอ้ย ถอน อะไร เอาละครับเดินทางมาถึงหมายแล้วครับนะ นี่นะครับทางลงครับ แล้วหมายที่เรามาวันนี้ครับนี่หน้าหมายนะครับ จำนี่ได้ไหมครับนะครับ หมายต้นงิ้วครับผม นี่นะครับโห ลก หญ้าปิดทางลงเลยครับนะ เราแหวกลงตรงนี้นะครับ ลกแท้ลกแท้ ลกเหลือเกิน เอาแล้วนะครับ จัดเตรียมอุปกรณ์เกือบจะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะ ว่าแล้วก็ไปเคล้าเหยื่อกันเลยครับ เหยื่อที่เราจะใช้วันนี้ครับผมเหมือนเดิมครับ เหยื่อคุณภาพโปรตีนสูงเหยื่อตกปลาบันโจนะครับ บันโจ อย่างเดียวครับใส่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำตามเข้าไป1จวด2จวด2จวดหน่อยๆก็พอแล้วก็คน โอ้นัว หมาดๆครับวันนี้ น้ำค่อนข้างจะนิ่งนะครับนะ หมาดๆร่วนๆก็พอครับ โอเคครับแค่นี้พอเรียบร้อย แล้วก็ อ่อยสักนิดนึง หน้าเบ็ดไปเลย พอที่เหลือก็แบ่งไว้ตกครับ กาแฟหอมๆยามเช้ากันเลยครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีใจรักและชื่นชอบในเกมกีฬาการตกปลาทุกๆท่านนะครับ มาเจอกันอีกคลิปครับผมกับนาวาชาแนลครับผมวันนี้อยู่ที่อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีนะครับ แล้วก็หมายที่เรามาวันนี้นะครับ ผมนี่เลย ถ้านานาจำหมายนี้ได้นะครับจำต้นไม้ต้นนี้ได้นะครับต้นนี้คือต้นงิ้วนะครับ หมายต้นงิ้วเราเคยมาแล้วสักประมาณเมื่อประมาณ EP ที่60 กว่าหรือ 70 กว่านี่แหละนะครับจำไม่ได้นะครับนะ ก็เคยมาที่นี่แล้วก็ วันนั้นเกิด เหตุการณ์วันมหาวิปโยคขึ้นครับ ไปตามดูในคลิปนะครับว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น วันนี้ก็แวะเวียนมาครับผ่านมาหลายเดือนแล้วครับ ไม่ได้มาจนหญ้ารกหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็ลองเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ก็เสียเวลาแหวกตรงนี้อยู่พอสมควรตอนนี้ก็8 โมงกว่าไปแล้วครับ <laughs> กว่าจะได้เริ่มตกนะครับนะกว่าจะเคลียร์ของ นะครับ ผมก็สำหรับวันนี้ก็มาใน ชุดสปิ๋วไม้ตายตะขอเดียวนะครับ คันที่ใช้วันนี้ก็เป็นคันอาชิโนสปาร์ตัน10 ฟุตนะครับนะรอกก็เป็นชิมาโน่ AX เบอร์ 1000 นะครับ ส่วนสายที่อยู่ในรอกนี้นะครับ สาย main เบอร์ 3.0 นะครับ ชิงหน้าเบอร์ 2.5 ครับผม ตะขอเป็นตะขออิเซมาตูดห่วงนะครับ เบอร์ 6 นะครับผม แล้วก็เหยื่อที่เราใช้ก็เป็นเหยื่อคุณภาพโปรตีนสูงเหยื่อตกปลาบันโจนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมเรียบร้อยแล้วครับนะ ว่าแล้วก็ไปลุยเลยครับไป เอาละครับพร้อมแล้วก็มาบีบเหยื่อครับนะ วิธีการบีบเหยื่อก็ทำไว้ใน EP ที่ผ่านๆมาหลายๆคลิปเหมือนกันนะครับ แต่ก็มีนานาที่ขอให้ผมทำ ทุกคลิปนะครับ ผมก็จะพยายามทำให้มากที่สุดนะครับนะ เอาละครับมาบีบเหยื่อครับจับจีบนะครับเกี่ยวกินขนมปังครับ เอาละครับพร้อมแล้วครับนะสปิวไม้ตายตะขอเดียวครับจับจีบบีบตูดเรียบร้อยนะครับ ไม้แรกครับผม ไป ค่อยล้ำหน้าไปสักนิดนึง เอาละครับไม้แรกลงน้ำแล้วครับมาดูกันครับวันนี้จะเป็นยังไง มันจะหมานไหม แต่ว่าคลองส้มที่พัฒนานี่ เดาใจไม่ถูกเลยนะครับนะบางวันก็ตอดนี่ตอดดีมากเลยนะครับ บางวันที่เงียบก็คือแบบเงียบเงียบก็มีนะครับ วันนี้ตอนเช้าๆอย่างนี้ก็ <laughs> มาวัดดวงดูครับส่วนใหญ่ ตอนเช้าปลามันจะไม่ค่อยตอดนะครับนะ เพราะว่าคุณภาพน้ำคือน้ำมันผ่านช่วงกลางคืนมาออกซิเจนในน้ำมันน้อยครับ ต้องรอให้แดดออกแล้วออกซิเจนในน้ำมันจะสูงขึ้นปลามันจะลงไปกินข้างล่าง แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน มาวัดดวงเอา เผื่อตอนเช้าปลาจะตอดครับ ไม่รู้ว่าจะมีตอดหรือเปล่าเนาะ คือไม่รู้ว่ามีคนมาลงขายหรือเปล่านะครับ คือคลองแถวนี้ละแวกนี้ตรงที่หมายต้นงิ้วแถวนี้คือมันอยู่ไม่ได้เข้าไปในป่าลึกมากนะครับแต่ว่า เขาเรียกอะไร คันคลอง ตลิ่งมันนะครับคูมันนะครับ มันรกครับเป็นไม้เป็นต้นไม้เป็นหญ้าแบบนี้รถไม่มีรถค่อยเข้าครับแต่มันจะมีเป็นบางช่องเผื่อว่ามีคนมาลงขายก็ไม่รู้ว่า เขาลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่หรือเปล่านะครับแต่ว่าเมื่อเช้าเรามาถึง ประมาณ7 โมงครับก็ไม่เห็นมีใครลงนะครับ มีแต่มอเตอร์ไซค์ตีเหยื่อปลอมขี่เข้ามา แต่ว่ายังว่านะครับเป็นบางวันนะบางวันก็ตอดบางวันก็ไม่ตอดนะครับ นี่ก็จัดสปิวมาให้ตามที่นาๆหลายๆท่านแนะนำมาครับ นาๆหลายๆท่านขอให้เอาสปิวมาเล่นให้ดูครับเลยวันนี้ก็เลยเอามานะครับ เสียงนกร้องเพราะดีครับ เงียบจังล่ะ เช็คเหยื่อหน่อยครับนะ โอ้เหยื่อหมด งั้นนะบางท่านสงสัยว่าทอยสปิวไม่ออกนะครับ เหตุที่ทอยไม่ออกเนี่ยนะครับให้ ถ้ามันทอยไม่ออกให้นาๆเลื่อน ทุ่นลงมาให้ใกล้ๆกับลาย stopper นะครับ ให้ใกล้ๆกับลูกหมุนนะครับนี่ผมห่างจากลูกหมุนประมาณสัก2 คืบเองนะครับ เราจะได้เวลาเราทอยเหยื่อมันจะได้มีแรง ของทุ่นช่วยถ่วงดีดไปข้างหน้าด้วยนะครับ แบบนี้ครับ เหมือนตอดนะ เหมือนทุ่นขยับเบาๆครับ ตอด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  ตอดนะเมื่อกี้ทุ่นยกตอดตอดตอด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่วัด โอ้ โดน โอ้ย โอ้โอ้โห ด็อกเตอร์ครับ แต้มแรกครับนะโอ้ด็อกเตอร์ตัวใหญ่ ปลาหมอครับ กินตึกตึกตึกทุ่นถอนทุ่นจมอยู่นะครับที่แรกแต่ผมยังไม่ทันได้วัดครับโอ้ เอามาแล้วครับปลาหมอตัวงามครับนะ จากว่าไซส์ใหญ่เลยนะครับ ปลาหมอตัวนี้แต้มแรกเอา มัน มาช่างลงน้ำละ แต้มแรกเป็นปลาหมอครับ ต่อครับผม ตอดแล้วครับ ตอดแล้ว ตอดเร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไร โอ้ปลาแก้มช้ำ กินไวครับกินแต่เหยื่อตกเลยครับนะ <laughs> ปลาแก้มช้ำครับ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน อ๋อ ตอดตอด ตอดโอ้โห โอ้ ถอนจะเอ๋ครับนะเด้งขึ้นมาผมวัดสวน ว้าวโอ้กำลังเผลอเมื่อกี้ กำลังชมนกชมไม้อยู่ครับ หันกลับมาทุ่นจม แล้วก็เด้งขึ้นมาครับ โอ้วัดสวนทันทีเลยเมื่อกี้ ว่าวเต็มๆเลยครับ ไปต่อไปต่อ ไปที่เดิม ตอนอย่างนี้ ตึกตึกอย่างนี้ ต่อครับ ตอดแบบนี้ ตอดแบบนี้ครับปลาน้อยตอดตึกตึกตึกครับ ปลาน้อยจริงหรือเปล่า ปลาน้อยจริงหรือเปล่า ลองถอนดูดิ ไม่เอาตึกตึก เหยื่อหมดแล้วมั้ง ปลาน้อยตอดตึกตึกเมื่อกี้ ตอดตึกตึกนี่ปลาน้อยไว้ก่อนครับ แต่ถ้าหลุดนี่ปลาใหญ่แน่นอน ถอนสิ ไม่เอาตึกตึก ถอนแล้วจะจม ตอนเล่นตึกตึกเหยื่อหมดไปแล้วมั้ง ตอนที่ตอดตึกตึกเราไม่วัดครับ น่าจะเหยื่อหมดไปแล้วนะฮะ ถอน นี่ <laughs> ว่าแล้ว ปลาแก้มช้ำครับนะ ปลาแก้มช้ำนี่ก็ถึงตัวไม่ใหญ่นะครับแต่ก็เป็นปลาเนื้อดีอีกชนิดหนึ่งนะครับนะ เนื้อแน่นดีนะครับ ที่ตอดเราตึกๆกันนะครับให้นานาชมปลาแก้มช้ำสักหน่อย นี่ครับ รูปร่างหน้าตาของปลาแก้มช้ำนะครับนะ อย่าดิ้นสิลูก นี่ครับ แก้มจะมีขีดดำๆนะครับ สีส้มกับสีดำอยู่ที่แก้มนะครับเรียกว่าปลาแก้มช้ำครับ เก็บไว้ก่อนนะตัวประกันนะ ครับเดี๋ยวต่อก็ตอดทันทีครับ ไหน โอ้โหถอนอย่างสวย ถอนอย่างสวยครับแต่ว่าวครับนะ วัดสปิวมันไม่เหมือนวัดชิงหลิวนะ ถอนอุ้ยหลุด อุ้ย อุ้ยมีไซส์นะหลุด สายมันหย่อนครับมันวัดผมไม่ได้วัดแรงครับสายมันหย่อนครับเมื่อกี้ อุ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ผมไม่ได้ตึงสายนะครับ สายหย่อนครับนะฮะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ต่อครับ ยังตอนนี้ไม่วัดหรอก ถอนหรือจะจมล่ะ ไม่เอาตึกตึกสิ อุ้ย ปลาน้อยตอดอุ้ย อะไรจมหรือจะถอนครับ ถอน อะไร โอ้โอ้ โอ้ โอ้ตัวใหญ่เลย ว้าว ปลาแก้มช้ำครับโอ้ยกเลยนะครับ โอ้ยังกับปลากระสูบขีดครับยังกับปลากระสูบ นี่ปลาแก้มช้ำนะครับนะตัวใหญ่ครับ โอ้ พออยู่ตึกตึกตึกเลยครับโอ้ใหญ่นะครับเนี่ย แก้มช้ำตัวนี้ครับนะฮะ ดูครับ โอ้ไม่เอาไม่ดิ้นหรอก ดูครับนะตัวใหญ่ครับปลาแก้มช้ำ นี่ครับ เอาเต็มปากเต็มคำเลยนะครับ เอามัน โอ้แก้มช้ำอ้วนๆเลยครับ โอ้ ถอน อะไร โอ้ย แก้มช้ำตัวสวยแล้วนะ โอ้ตัวใหญ่เลยนะครับปลาแก้มช้ำนี่จัดว่าใหญ่เลยนะครับถ้าไซส์นี้ เรากำลังนั่งเผลอๆอยู่ครับ ถอนขึ้นมาสองข้อสีอย่างสวยเลยนะครับ เต็มกำเลยครับ มามีมาเรื่อยๆ ครับผมเอาละครับนะครับตอนนี้ก็ เที่ยงแล้วครับ <laughs> ก็คือเงียบมาพักใหญ่ๆนะครับ ก็คือช่วงแรกๆตอนเช้าๆนี้ก็คือมีตอดแล้วก็มีวัดว่าวบ้างอยู่ครับ แล้วก็เงียบไป นะครับเงียบไปเป็นชั่วโมงเลยแล้วก็ พักนึงก็กลับมาตอดอีกแล้วก็เงียบไปอีกแล้วครับนะ แล้วตอนนี้ก็เที่ยงแล้วผมก็เริ่มจะหิวข้าวแล้วนะครับ <laughs> ส่งงานนานาก่อนนะครับดูผลประกอบการของเราวันนี้ครับ นี่ วันนี้ก็ได้เป็น ปลา แก้มช้ำตัวสวยๆครับ3ตัวนะครับที่ตัวสวยๆหน่อยนอกนั้นก็จะเป็นปลาแก้มช้ำตัวเล็กครับ แล้วก็ด็อกเตอร์ครับปลาหมอตัวแรกครับที่ได้มาเป็นปลาหมอแต่ผมก็คงจะปล่อยไปนะครับ แล้วก็ แก้มช้ำตัวเล็กก็ปล่อยไปครับ เอากลับเฉพาะที่ตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ แก้มช้ำ แกงนี้เนี่ยปล่อยไปนะครับนะ ไปสรุปโตแล้วค่อยมาตกใหม่ ครับ ก็เอากลับเฉพาะที่เป็นปลาแก้มช้ำตัวใหญ่นะครับนะเพราะ ทำกับข้าวได้ครับปลาแก้มช้ำเนื้อดีนะครับ แปลกมากครับฟ้าร้องเฉยเลย <laughs> เมื่อเช้านี่เหมือนหน้าหนาว ตอนนี้ฟ้าร้องครับนะ ครับผมก็สมควรแก่เวลาครับนะก็ถือว่าพอได้เห็นอาการทุ่นบ้างนะครับ แต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลา ช่วงใกล้เปลี่ยนผ่านฤดูนะครับ หมดฝนแล้วแล้วก็ จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วครับก็เป็นช่วงที่ปลากินเหยื่อ ยากหน่อยนะครับกินไม่เป็นปกติแล้วนะครับแต่ก็ พอได้เห็นอาการทุ่นพอได้เห็นตัวปลาบ้างนะครับผมได้เสพ บรรยากาศธรรมชาติสวยๆบ้างนะครับนะ ก็เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอาจจะได้ก็คงจะต้องจากลากันนะครับก่อนจากลานะครับนะอย่าลืมนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเรานะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับและสำหรับคลิปหน้านะว่า Channel จะพาไปลุยหมายธรรมชาติที่ไหนก็กดติดตามไว้นะครับแต่สำหรับคลิปนี้เราจะได้ต้องจากลากันเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าที่หมายธรรมชาติที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ